มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ตอนนี้ก็มาหาจับเขียดนะฮะตรงเขื่อนที่พี่โนมาเล่นนะฮะ มาเว้นกันนะครับ นู่นลุงศรีก็อยู่นู่นนะฮะ ตรงมีเสียงไฟนะฮะ ไฟนี่ จันเจ้านะฮะ ว่าจะได้กบนะฮะน้องไล่ น้องเอาน้องไปไล่กบก่อนนะฮะ ว่าจะพาน้องกลับแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ได้นะครับ โอ้ยแสงไฟฝั่งโน้นนะฮะ ลุงสีนะครับ ผมก็เดินหา นะครับ หากบหาเขียดนะฮะ นู่น อาหลง นะครับนู่นนะครับ นู่น เด็กน้อยขี้ดื้อนะครับ ผมได้ เขียดไม่กี่ตัวนะครับ ลุงสีก็ โหเท่าๆกันนะฮะดูรองเท้าบูทผม <laughs> นะฮะหนักมากนะครับ โคลนติด เรามาถึงไหนแล้วนะฮะ มาแล้ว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  มาแล้ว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  หลง ไปไหม มาด้วยนะฮะ หลง มาช่วยหา อาหารบ่ฮะ น้องเดี๋ยว ตัวเสียนะนู่น นะ มีแต่อาหลงนะครับ อันนั้นคืออะไร ฮะ ปู นะครับน้องเจอปูนะครับ อ่า เราหากินเก่งจังเลยนะครับ ปูมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว เอาเอาเอาไล่ไล่ไล่ ไปจับเร็ว กัด เอา เอามาเอามาเอามาใส่ถุงเร็ว เอาจับปู เอาเอาจับไม่ได้เด้อ เอาแล้วเอาเขี่ยเอา เจ็บเจ็บ กัดจมูกเด้ นี่ตัวแสบมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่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 เอาลงเจออะไรเนี่ยนี่มาเบิ่งให้นี่ เอ้า เฮ้ย ไม่ไง ไม่ เอา จับไม่ได้เอาจับเอา เอาเอา ไม่ตายเอา <laughs> เอามันเข้ารูแล้วนะฮะ น้องเข้ารูแล้ว เอาพากันขุดทีนี้เอา อืม <laughs> ดื้อดื้อนะฮะผมบอกว่าอย่ามาอย่ามานะฮะ ผมก็จะพาน้องกลับนะครับ ดูข้างหลังนะ วิ่งตามต้อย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 โอ้ย ไล่ก็ ต้องใช้ไม้นะแต่ผมไม่ใช่ ความรุนแรงกับน้องนะฮะน้องอยากมาก็ให้มานะครับ ก็ไม่ได้ห่างสายตาผมนะฮะ รอบดึก นะ ผมก็จะเดินทางกลับก่อนลุงศรีนะครับเอาทับมันมันหนีบหูเลยเนี่ย ปูหนีบหูเลย อืม ไปแล้ว ผมว่าเขียดจะลงนะฮะ ไม่ลงนะครับ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็ลุงศรีนะฮะมาใส่กุ้งตรงนี้นะครับ ผมก็ กับลุงศรีก็ จะกลับแล้วนะครับ พาเด็กกลับ มาแล้ว อ่านไปปะได้ไหน ดึงมาแล้ว ทีนี้มันมีอะไรนะครับ ตัวแสบไป มันจะได้กบนะฮะ ไอตัวนี้นะแย่งกบลุงศรีไปนะ กบตัวเป้งมากนะฮะ ตัวใหญ่นะครับลุงศรีบอก มันไล่ตะครุบกบนะฮะครบบทันนะครับ กบเลยนี่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักเท้ามากนะเพราะว่า <laughs> บูทหนัก นะครับ นะแล้วก็ มาอยู่ ที่ระบายน้ำนะเลย ระบายน้ำออกนะฮะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ มาถึงก็ได้หนึ่งตัวนะครับ หาไม่เจอฮะเขียด ถ้าหาเจอก็ จะดูในขวดผม <laughs> นี่ เขียดเขียดน้อยนะฮะ แต่ แต่ไข่นะครับ นี่เหรอพอ ดูไปนู่นแล้วนู่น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  เด็กน้อยนะฮะ อันนี้ใส่นะนะ เอาใส่นะของเจ้านะใส่คอกนะ ได้เขียดน้อยสองสามตัว มันเขียดไม่ไข่เลย เฮ้ย สิพากลับในเล็กน้อยขี้ดื้อเนี่ย ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ